อันนี้ทดสอบ เครื่องห่อขนมบราวนี่นะครับ เป็นขนมบราวนี่แบบแบน แพ็ค2ชิ้นนะครับ ใส่ซองครับ มีความเร็วที่ 40 ซองต่อนาทีนะครับ ปรับเพิ่มได้ อันนี้แพ็ค2ตัวนี้จะเป็นตัวแพ็ค4นะครับ ก็เราเอาขนมเรียงในชั้นนี้เป็น4อัน โดยที่ไม่ต้องใส่ถาดครับ